สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณอ้อได้เดินทางมาจาก รามคำแหงนะคะ ซึ่งอยู่ในกรุงเทพนะ วันนี้ได้ไปเปิดเจอเพจของบ้านบารมีนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าศรัทธาแล้วก็อยากจะมา ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็ได้ลงทองไป แล้วก็ได้สักลายมือไป แล้วก็เปลี่ยนเบอร์มงคลไปด้วยนะคะ กลับไปเราก็จะเฮงจะปัง นะคะ เชื่อ ใน ศรัทธาบ้านบารมีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ขอให้คุณอ้อมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ค่ะ
และก็ขอให้ รวยนะคะ คิดและหวังสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนา วันนี้อาจารย์เปิด สักลายมือเศรษฐีชุดใหญ่แล้วก็จัดเบอร์มงคลไปให้เรียบร้อยแล้ว บุญเปิดบารมีเปิดและก็มีแต่ความโชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสาธุสาธ
ขอให้โชคดีนะคะคุณอ้อ ขุอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
รวยๆค่ะ
ค่ะศรัทธาบ้านบารมีนะคะ